สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ศาสตร์ วันนี้นักเรียนทุกคนจะได้มาเรียนรู้กับศาสตราจารย์ทั้งสามท่าน เกี่ยวกับคำควบกล้ำวอแหวน นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยัง ตั้งใจฟังให้ดี เพราะในนี้จะมีคำถาม ตั้งใจฟังให้ดี คำควบกล้ำวอแหวนคือ คำควบกล้ำแท้ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวหน้าพร้อมกัน เช่นคำว่า ขวาน ขวาน สะกดว่า ขอวอานอ ขวาน คำต่อไปพบกับคำว่า กวาง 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 สะกดว่า กวอาง กวาง ต่อไปมาเรียนรู้คำว่า ความรัก ความรัก คำว่าความ เป็นคำควบกล้ำด้วยวอแหวน สะกดว่า ควอามความ ควอามความ ความรัก ความรัก และอีกหนึ่งคำคือ ลูกกวาด ลูกกวาด คำว่ากวาด เป็นคำควบกล้ำวอแหวน สะกดว่า กวอ าดกวาด กว อาดกวาด ลูกกวาด ช่วงต่อไปเป็นช่วงตอบคำถาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนมาช่วยกันตอบคำถาม แล้วหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลย สิ่งที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ ท่านศาสตราจารย์กิฟซี่กำลังทำอะไรอยู่ ช่วยกันคิดหาคำตอบหน่อย อ่ะ ถูกต้องแล้ว ท่านศาสตราจารย์กำลังกวักมือนั่นเอง ต่อไปมาพบกับท่านศาสตราจารย์บีบี้ นักเรียนคิดว่าท่านศาสตราจารย์ใช้อะไรในการกวาดพื้น ถูกต้อง ท่านศาสตราจารย์ใช้ไม้กวาดในการกวาดพื้นนั่นเอง ต่อไปมาพบกับศาสตราจารย์แคตตี้ นักเรียนคิดว่าผักอะไรเอ่ย สีเขียว ที่มีลักษณะยาวๆ สามารถทานได้ มีประโยชน์มากมายเลย ถูกต้อง นั่นก็คือ แตงกวานั่นเอง มาพบกับท่านศาสตราจารย์กิฟต์กันต่อเลย นักเรียนสังเกตดูว่าท่านศาสตราจารย์กิฟต์กำลังซักผ้า เมื่อซักผ้าเสร็จแล้ว บิดผ้าให้หมาด แล้วต่อด้วยตากผ้าใช้อะไรเอ่ยในการตากผ้า ถูกต้องแล้วใช้ไม้แขวน นักเรียนลองช่วยดูสิว่า ศาสตราจารย์บีบี้เจอกับอะไรทำไมถึงมีอาการเช่นนั้น แสดงว่า ขาวๆที่ลอยออกมา นั่นคืออะไร ถูกต้อง ควันนั่นเอง ต่อไปเรามาตอบคำถามกับศาสตราจารย์แคตตี้ นักเรียนคิดว่าในฤดูฝน เขาใช้สัตว์อะไรในการไถนา อ่าช่วยคิดหาคำตอบหน่อยเร็ว คำตอบก็คือ ควายนั่นเอง ต่อไปเป็นการทบทวนคำควบกล้ำวอแหวน เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลย คำที่หนึ่ง กวักมือ กวักมือ คำที่สอง ไม้กวาด ไม้กวาด คำที่สาม แตงกวา แตงกวา คำที่สี่ ไม้แขวน ไม้แขวน คำที่ห้า ควัน ควัน คำที่หก ควาย ควาย นักเรียนทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับคำควบกล้ำวอแหวน และที่สำคัญ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ